นี่ครับระหว่างรอพวกที่เหลือนะครับ ระหว่างรอพวกที่เหลือมาถึงนะครับ ลั่นทุ่งกับเบบี้ไบค์ครับ พี่สวัสดีครับ จอดได้จอดหน้าแนวที่เหลือกำลังเข้ามานะครับ อันนี้ครับหนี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 เออหนีครับหนี เออ
เติมน้ำมันดิ
เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน
เอ๊ะพี่ผ่องครับพี่ผ่องดีเจนครับ พี่ผ่องดีเจนนะครับผม
ครับผม
โอ้ยวันนี้วันนี้มีแว่นนะครับพี่ผ่องดีเจน
สายตาไม่ค่อยดีครับ สายตาไม่ค่อยดี
เดี๋ยวพี่ฟัง
พี่ฟอง
น็อตครับอาสิ
พี่ฟัง
น้องทรายน้องทราย
จากปั๊มดงบังเลยจ้า
เอ็มสแลด
อ่า
รอเวฟก่อน รอเวฟกับเอ็มอีกสองคัน
น้องทรายเอ็มสแลดครับ
ค่ะ
น้องขวัญอาสิบห้าครับผม
ตายแล้วตายแล้ว ตายแม่งทั้งวัน เออพี่เมย์เสื้อผมอ่ะ
อยู่กับพี่เยสพี่ฝากพี่เยสมา
เดี๋ยวค่อยไปแวะปั๊มไหน
ตอนนี้เรามาแวะพักปั๊มดงบังนะครับผมจอดรออีกกลุ่มหนึ่งอันนี้น้องแบงค์ครับแมวน้ำครับผม เอส แอล สองห้าศูนย์ครับ พี่ผ่องครับอันนี้ดูไปแล้วครับ
เอาลงเอ้ยลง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 
พี่จี เขาถ่ายเสร็จแล้วสวยกว่าด้วย
ไหนดูดิ
อะไร
น้องน้องน้องทรายครับตัวอาจจะเล็กไปหน่อย อันนี้จีจี้ครับผม รออันนี้รอใครนะ
ผมก็ถ่ายบ้างครับเดี๋ยวผมไปอัดเดี๋ยวผมไปที่หลัง ผมตดไม่ได้
เดี๋ยวถ่ายตอนออกอีกทีนะครับ
ขึ้นสุดลงสุด
เอามาช้าพี่เพื่อน
อ่าโทษทานมาช้า
สองสามสี่ห้าหก
อะไรเนี่ยไอเราจะไปตรงไหนต่อนะ
เจ็ด แปด ฮะ
เดี๋ยวนะไปตรงไหนต่อนะ
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับ
เดี๋ยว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 
มันเพิ่งได้แค่แปดทีเองพี่เบิร์ด
ได้เท่าไหร่ อีกสองที
โอเคโอเคโอเค
นี่ครับอันอันนี้คนมาช้าครับ
โอ้ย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  ของแพงเว้ย ห้าร้อยดูไงเป็นหกห้าศูนย์
ห้าร้อยอ่าห้าร้อยอา
ฟังเสียงดิ
ตอนนี้ฝนฝนก็จะมาแล้วครับ
Where did you come from? I want The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taking Senorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a than Dubai. Together we can burn this motherfucker down. Where did you come from? I wanna know. The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taking Senorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a than Dubai. Together we can. Senorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a than Dubai. Together we can burn this motherfucker down. Where did you come from? I wanna know. The way that you're moving, it's hard to move on. I can't help but feel what I feel for you, baby. I know we just met, but I hope you ain't taking Senorita, I wanna get to know ya. You got that kind of flavor that I just wanna taste and come back around. Baby, I'm burning up like fire. Your heart's a than Dubai. Together we can burn this motherfucker down.